สวัสดีค่ะ จุดที่ดิฉันยืนนะจุดนี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งค่ะ ของอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็คือภูเขาทรายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะว่าภูเขาทรายของอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง มีความมหัศจรรย์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะ ความสวยงามของที่นี่นะคะ เป็นความงดงามของทรายที่ทับถมกันมาเป็นเวลานานค่ะ ความสูงประมาณตึก 3-4 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ มองเผินๆแล้วเหมือนกับมี คนมาสร้างไว้เป็นงานศิลปะที่มีการสร้างไว้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เป็นธรรมชาติล้วนๆที่สร้างความสวยงามไว้ค่ะ
เหมืองทรายแห่งนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2469 นายเคหว่องชาวจีนสัญชาติมาเลเซียซึ่งมาจากเมืองปีนังค่ะ ได้เข้ามาบุกเบิกทำเหมืองแร่ดีบุก ซึ่งในขั้นตอนของการขุดแร่ดีบุกนั่นเองก็จะต้องมีการดูดทรายขึ้นมา เพื่อแยกร่อนแร่ออก นานวันเข้ากองทรายที่ดูดขึ้นมาก็ได้กลายเป็นเนินทรายกองมหึมาเท่าภูเขา และนายเคหว่องเองก็ยังคงเป็นผู้นำเมล็ดเงาะโรงเรียนเข้ามาปลูกในอำเภอบ้านนาสารเป็นคนแรก จนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และมีชื่อเสียงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันนี้กลายเป็นที่อนุรักษ์ของหมู่บ้านเพราะตรงนี้ติดกับเขตของป่าไม้ด้วยค่ะ เป็นที่สงวนไว้ที่มีความสูงเกือบ 30 เมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 60 กว่าไร่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีความสวยงาม มีทรายสีขาวที่ทับถมกันมาเป็นเวลานาน สูงต่ำสลับกันไปมา อยู่กลางป่าล้อมรอบด้วยต้นไม้สีเขียว อากาศเย็นสบายและเงียบสงบมากเลยทีเดียวค่ะ
อุ้ยตรงนี้วิวสวยมากเลยค่ะ เราถ่ายรูปสักภาพดีกว่านี่ตรงนี้วิวสวยเอาหนึ่งภาพหนึ่งภาพ ตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดที่สามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ตอนพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าได้สวยงามมากเลยค่ะเราก็จะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณนี้นะคะแล้วก็จุดบริเวณบนภูเขาทรายเนี่ยก็สามารถที่จะชมวิวได้360องศาค่ะรวมถึงถ้าท่านไหนที่อยากจะชมทะเลหมอกค่ะที่ฉันแนะนำว่าไม่ต้องไปที่ภาคเหนือค่ะที่บนภูเขาทรายของเราก็มีวิวทิวทัศน์ที่ไม่แพ้ภาคเหนือเลยทีเดียวค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่ต้องการจะมาชมพระอาทิตย์ตกนะคะบริเวณภูเขาทรายนะคะตรงจุดนี้ก็เป็นจุดแนะนำเลยค่ะพระอาทิตย์ตกในช่วงเวลาตอนเย็นสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเที่ยวที่ภูเขาทรายแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความมหัศจรรย์แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะได้มาเที่ยวภูเขาทรายและก็ภูเขาทรายแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่ไม่ได้เดินทางลำบากเลยนะคะการเดินทางสะดวกเลยทีเดียวนะคะท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลหรือว่า search หาเส้นทางได้ใน Google Map หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้เยี่ยมชมข้อมูลได้ในแอปพลิเคชันเทศบาลเมืองนาสารค่ะในครั้งต่อไปนะคะมาติดตามกันค่ะว่าในรายการพาเที่ยวเมืองนาสารจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนหรือไปชมอะไรกันติดตามได้ใน EP หน้าสำหรับครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ